สำหรับวันที่ สามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ สายการบินนกแอร์ที่ ดี ดี หนึ่งศูนย์แปด เส้นทางดอนเมืองเชียงรายค่ะ พร้อมผู้โดยสาร หนึ่งร้อยหกสิบสาม ชีวิต และลูกเรือ หก ชีวิต ได้ทำการออกเดินทางจากท่าอากาศยานดอนเมืองค่ะ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามนาทีตามเวลาท้องถิ่น และถึงท่าอากาศแม่ฟ้าหลวงเชียงราย เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหกนาทีค่ะ ซึ่งในขณะที่นักบินค่ะกำลังนำเครื่องเนี่ยลงจอดที่ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายนั้นก็มีฝนนะคะ ตกลงมาอย่างหนักเลย ทำให้เครื่องบินค่ะลื่นแล้วก็ไถลออกนอกรันเวย์ แต่นักบินค่ะสามารถจอดเครื่องได้อย่างปลอดภัย โดยไม่มีผู้ใดเนี่ยได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดค่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ
อืม
ที่แบบไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยมันก็ดูเหมือนกับว่าเรื่องน่าจะจบและไม่มีดราม่าอะไร
อาดูไม่มีอะไร เพราะว่า อะ ทุกคนปลอดภัย ทุกอย่างน่าจะจบลงด้วยดีใช่ไหม?
ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ค่ะในแถลงการณ์ของนกแอร์ที่ออกมานั้นเนี่ยก็มีข้อความชี้แจงที่ว่าบริษัทได้ดูแลอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้โดยสารในการรับกระเป๋าสัมภาระ และบริษัทยังได้นำอาหารว่างและเครื่องดื่มมาให้บริการแก่ผู้โดยสารระหว่างพักรอ และจัดหาที่พักสำหรับผู้โดยสารเที่ยวบินที่ได้รับผลกระทบ อันนี้ก็คือเป็นฝั่งของนกแอร์นะคะออกมาแถลงการณ์ค่ะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าต่อมาค่ะผู้โดยสารบางท่านที่อยู่บนเครื่องดังกล่าวเนี่ยก็เกิดความไม่พอใจเลยถึงแถลงการณ์ที่ออกมานะคะ เนื่องจากมีการอ้างว่ามันไม่ตรงกับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นเลย
ไม่ตรงยังไงเนี่ย นกแอร์เขาก็ออกมายืนยันแล้วว่า โอ้โฮ เขาดูแลผู้โดยสารเป็นอย่างดี
ใช่ค่ะ โดยผู้โดยสารบางท่านนะคะ ก็มีการโพสต์ผ่าน Facebook ค่ะ
ค่ะ
บรรยายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ โดยมีผู้ใช้ Facebook วรางคณาวงชัยค่ะ ก็ระบุว่าเหมือนณตอนนั้นเนี่ยเธอออกจากเครื่องได้แล้วนะ ปลอดภัยดี
อืม
ถ้าคนบนเครื่องเนี่ยไม่บ่นว่าหายใจไม่ออก ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ออกมาเมื่อไหร่ค่ะ เพราะว่าทางหัวหน้าแอร์เนี่ยบอกว่าต้องรอเป็นกฎของการท่า ห้ามไปยืนบริเวณรันเวย์ แล้วตอนนี้เนี่ยฝนตกก็กลัวว่าผู้โดยสารเนี่ยจะเปียก พอทุกคนเนี่ยเหมือนกับว่ามันหายใจไม่ออกแล้ว บรรยากาศตอนนั้นคือแอร์ดับไฟดับร้อนมาก
อ้อ ค่ะ
แล้วก็ทุกคนแออัดไปหมดมันมืดไปหมดเลย
อ้อ
ทีนี้เนี่ยพอมันไม่ออกก็รู้สึกว่าจะต้อง
หายใจไม่ออกเนาะ
ใช่ต้องบอกแล้วนะคะ
ค่ะ
ว่ามันหายใจไม่ออกจริงๆ เรียกว่าเธอบอกว่าการจัดการเนี่ยค่อนข้างแย่มาก แล้วก็ช้ามากเลย ท้ายที่สุดก็เลยให้สไลด์ผู้โดยสารออกมา หนึ่งร้อยหกสิบสาม คน เพื่อให้ออกมาจากตัวเครื่อง
อ้อ
แต่ว่าฝนเนี่ยก็ตกหนักมาก
ค่ะ
ในเรื่องของการบริการค่ะคุณผู้ชม รถบัสมารับเนี่ยก็คือไม่มีเลยนะ มีแต่รถตู้เวียนมารับคันสองคัน ผู้โดยสารก็ต้องตากฝนกันไปอะไรแบบนี้
อืม
เรียกว่าเหมือนแบบแผนจัดการอพยพเนี่ยไม่ค่อยดีเลย มีอีกคนนึงค่ะ ผู้ใช้ Facebook อีกรายก็บอกเหมือนกันว่าเป็นผู้โดยสารอยู่ในเที่ยวบินนี้เช่นกัน เขาบอกว่ากล้าโกหกประชาชนแบบนี้ได้ยังไง
อ้าว
กัปตันไม่มีความรับผิดชอบ
ค่ะ
เนื่องจากไม่มีการประกาศชี้แจงอะไรเลย เหมือนให้ผู้โดยสารเนี่ยรับรู้สถานการณ์ว่าตอนนี้แอร์ดับไฟดับแต่ว่าคือไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น มีการไถลอะไรออกไปอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
เรียกว่า ต่างชาติเนี่ยก็คือฟังไม่ออก เพราะว่าแอร์เนี่ยพูดแต่ภาษาไทย คือเหมือนแบบแอร์ก็ควบคุมสถานการณ์ไม่ได้
อ๋อ คือในเครื่องเนี่ยมีผู้โดยสารทั้งชาวไทยต่างชาติ ทีเนี้ยการประกาศเนี่ยก็ควรที่จะมีภาษาอังกฤษด้วยเพื่อให้ความเป็นสากลแล้วเขาจะรู้ว่าต้องทำยังไงใช่ไหม
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะแต่ทั้งนี้นะคะ
ค่ะ
ผู้ใช้ Facebook รายนี้บอกว่าต้องขอบคุณผู้โดยสารทุกคนเนี่ยที่เหมือนกับว่าควบคุมสติได้ไม่โหวกเหวกโวยวายทั้งแบบผู้เฒ่าผู้แก่แล้วก็เด็กเล็กนะคะ ในเรื่องของกู้ภัยค่ะ ก็ดีนะ แต่ว่าก็มาช้ามากๆ ขนผู้โดยสารได้น้อยนาทีละสิบคนอะไรอย่างนี้ค่ะ อึดอัดรอนาน
อืม
ส่วนเรื่องของน้ำอาหารไม่มีสักหยดนะคะ เขาบอกแบบนี้ เขาบอกว่าเนี่ยเขาอ่ะไปกินน้ำก๊อกนะ
อะ
เพราะว่าร้านอาหารเนี่ยปิดหมดแล้ว ช่วงเวลานั้นค่ะเป็นช่วงเวลาห้าทุ่มเวลากลางคืน
อ๋อ
อันนี้บรรยากาศที่เหมือนมีผู้โดยสารถ่ายไว้ได้นะคะ เป็นเหมือนแบบในลำอะค่ะ
อ๋อ นี่นี่คือ ก็คือคนที่เขาประสบเหตุการณ์เนี่ยแหละ แล้วเขาก็ถ่ายเป็นคลิปออกมา อุ๊ย มืดมากเลยนะ
มืดมากค่ะ
คือแน่นอนอะว่าถ้าเครื่องบินเนี่ย คือเหมือนกับไถลออกนอกรันเวย์ใช่ไหม ทีเนี้ยมันก็ไม่สามารถที่จะเปิดใช้พลังงานอะไรในเครื่องได้หรือไม่นะคะ
ค่ะ
ทีเนี้ยก็เลยกลายเป็นว่า อุ๊ย
มันดูมืดมาก
คือจากความรู้สึกเลยนะ หายใจไม่ออกจริงๆ
ใช
ความรู้สึกส่วนตัวเนี่ย
่
พอมันมืดแล้วเนี่ย แล้วถ้ามันไม่มีการ เอาง่ายๆเหมือนเราอยู่ในรถ แล้วเราไม่ได้สตาร์ทเครื่องยนต์น่ะ
ค่ะ
นึกภาพ แล้วเราจะหายใจไม่ออก
อืม
แล้วเนี่ยคนอยู่กี่คนในเครื่องบิน
ร้อยกว่าคนนะคุณผู้ชม
ต้องหายใจ เออ อันนี้เข้าใจในมุมของคนที่เขาอยู่ในเครื่องเลยนะ อุ๊ย แล้วมืด แล้วทำอะไรไม่ได้ นี่เขาติดอยู่ในเครื่องตั้งนาน ทีนี้มันก็เลยเป็นที่มาว่าเขาเนี่ยอยากจะออกไปนอกรันเวย์นั่นแหละ
ใช่ค่ะ
อยากจะออกจากนอกเครื่อง อ่ะ อย่างนี้ดีกว่า
อืม
แต่ว่าคือทาง เอ่อ แอร์โฮสเตส เขาก็บอกว่าเพื่อความปลอดภัย
ค่ะ
คุณจะออกไปที่รันเวย์ไม่ได้
ใช
อ่ะ แต่ถ้าเป็นน้องคาเรน
่
น้องคาเรนจะขอออกหรือจะขออยู่
ขอออกน่าจะดีกว่านะเพราะว่ามันหายใจไม่ออกแล้วนะจุดนั้น
ขอออกใช่ไหม อ่า
เราอาจจะตายเพราะเราขาดอากาศหายใจได้นะคะ
คืออีกมุมนึงเนี่ยก็มีผู้โดยสารเขามีความกังวล เพราะว่าคือมันเสี่ยงที่อาจจะมีเชื้อเพลิงหรือเพลิงติดไหม้อะไรแบบนี้ได้ไง
ค่ะ อืม
ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าอุ๊ยจะให้เขาอยู่บนเครื่องได้ยังไง ใช่ไหม
ค่ะ
โอ้โห
เรียกว่าเรื่องของสัมภาระนะคะคุณผู้ชมก็เรียกว่าทางของสายการบินเนี่ยของผู้ใช้
ค่ะ
Facebook รายนี้เขาก็อ้างนะคะ บอกว่าไม่มีการจัดการอะไรให้เลยนะ กระเป๋าก็ไม่ได้ ของอะไรซื้ออาหารอะไรมาเนี่ยก็คือน่าจะเสียอยู่ในลำแล้วเอาออกมาไม่ได้นะคะจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้จะโกรธจะเกลียดหรือว่าโทษใครนะ
อืมค่ะ
แต่ว่าเมื่อคุณเนี่ยโกหกประชาชนออกสื่อแบบนี้ ฉันแล้วก็ญาติผู้เป็นผู้โชคร้ายในวันนั้นเนี่ยก็ต้องออกชี้แจงนะคะ สื่อเช่นเดียวกันค่ะแต่ทั้งนี้นะคะ เรามาฟังในมุมมองของผู้ที่มีประสบการณ์ทำการบินมาก่อนดีกว่าว่าเออทำไมถึงแบบการจัดการถึงเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ
ค่ะ คือเหมือนเขาบอกว่ามีประสบการณ์ทำงานในเกี่ยวกับการบินมา ก็เลยบอกว่าออกขอแบบความคิดเห็นส่วนตัวนิดนึง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็มีการออกมาชี้แจงนะคะ บอกว่าเข้าใจนะทั้งผู้โดยสารแล้วก็ฝ่ายเจ้าหน้าที่สนามบิน แต่เนื่องด้วยช่วงเวลาเกิดเหตุเนี่ยเป็นเวลาสามทุ่มค่ะ เจ้าหน้าที่สายการบินเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอ เพราะว่าเป็นสถานีต่างจังหวัดด้วย ดังนั้นเนี่ยจึงควรคิดถึงขั้นตอนการปฏิบัติในสถานการณ์จริงด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการหาโรงแรมที่พักให้ผู้โดยสาร การจัดหาอาหาร รถรับส่งสนามบินโรงแรม แล้วก็เหตุผลที่แอร์ให้ผู้โดยสารอยู่ในเครื่องเป็นเวลานานด้วยค่ะ
ค่ะ
ทั้งนี้นะคะก็มีการยืนยันว่า ทางเจ้าตัวที่ออกมาโพสต์เนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ของสายการบินดังกล่าวนะ แต่ว่าตอบในมุมมองของคนที่เคยทำงานการบินมาก่อนแค่นั้น
อืม
เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเข้าใจนะใจเขาใจเราไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ แต่ก็โชคดีมากที่ไม่ใช่อุบัติเหตุร้ายแรง แล้วก็ไม่ได้มีคนเสียชีวิตแต่อย่างใดนะคะ
ค่ะ
ส่วนท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายค่ะ ก็ได้มีการออกประกาศฉบับที่สองนะคะ เป็นการแจ้งต่อการปิดทางวิ่งออกไปอีก สาม วันค่ะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคมค่ะ เวลา หกนาฬิกาจนถึงวันพุธที่ สาม สิงหาคมค่ะ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาเพื่อดำเนินการเคลื่อนย้ายอากาศยานดังกล่าวออกไปค่ะ